สวัสดีครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ไปเล่นบาสกันเหมือนเดิม มีลูกแล้ว ไม่ต้องรอเพื่อนละ แล้วก็ลูกผมนั่นแหละแต่ว่าทีนี้ฝากเพื่อนไว้ นี่ก็รอเพื่อนอยู่ ไอ้เขตมันไปเล่นบาสผมทุกรอบนะ เขาลงมาช้าทุกรอบนั่นแหละหัวชินละ เดี๋ยวรอมันมา เดี๋ยวไปกันเลย ก็นะทุกคนไม่มีใครมาเล่นเลยตามที่คาดไว้มีอยู่3 นอ3 นอจริงๆที่เหลือไม่มีเลย แดดร้อนแดดล่ม ลมตก
เฮ้ย ตามแต้มครับ
โอ้ย
1-0 4-2 ครับ เฮ้ยเล็ง ขาตายพอดี
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็เล่นบาสเสร็จแล้ว <laughs> อยู่กับไอเขตนะทุกคน กินข้าวครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มีเพื่อนมาเดินด้วยแล้ว ฮะกลับมาจากนครบอกเลย ว่า
ปิดก่อนกูได้แล้ว
ฮะ
กูได้ฟิวปลาแล้ว
ได้ feel ป่า
เออ
ได้ feel ป่าเลย
มานะเดี๋ยวกูให้ดูน้ำตก มันเป็นมันต้องเดินขึ้นภูเขาไปนิดนึงอ่ะก็คือมันเหมือนที่ส่วนตัว
ไอที่มึงไปเหรอ ที่ไปไหน
ไม่ได้ลงไอจีไว้
ตังเหรอหรือว่าไอ้
ไม่มีเน็ตตอนนั้น ไม่กลางอันนี้มันคืออยู่ตรงกลางของภูเขานะขึ้นไปตรงกลาง
นคร เออมึงส่งมาให้กู ไม่กูตัดเองอ่ะ
อ๋อนี่คือเล่ากันคอนเทนต์
นี่ นี่ทุกคนในมอก็มีเซเว่นนะ ไม่คิดมากอยู่แล้ว
อันดูห้องตี มาดีซูมมาดิ
เห็นไหม อยู่ข้างบนเขาเลยทุกคน
มันเป็นห้องมันจะมีกะลีอยู่10 คน อย่ามาตีกะลีอยู่ตรงนั้นเลย
กูอย่างชอบเลยเซนเซอร์เนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวติด นั่นทุกคน เห็นไหมฮะ เดินกันมาหน้ามันสี่หน่อได้ กินข้าว ร้านเฮงเฮงเฮง บอกชื่อร้านด้วยแต่ไม่บอกป้าย ไม่บอกว่าอยู่ไหน อยู่ในสุราษฎร์แถวมอ ใช่ไหม ใช่ปะ เออพูดเพราะเชียวกูอย่างชอบเลย
เด็ดแม่ โอ้เข้าใจไหม
ครับทุกคนอากาศดี เอาละครับทุกคนผมก็เอาละครับทุกคนผมก็ถึงหอแล้วนะก็วันนี้ก็หมดแค่นี้แหละเจอกัน